ยินดีต้อนฮับทุกท่านเข้าสู่ดินแดนแห่งอารยธรรม ดินแดนของความหลากหลายทางด้านประเพณีและวิถีชีวิต ดินแดนที่มีความน่าสนใจ๋บ่น้อยไปกว่าภาคอื่นใดในประเทศไทย นั่นก็คือ ดินแดนแห่งล้านนาไทย
วัฒนธรรมของล้านนา เป๋นวัฒนธรรมเก่าแก่ และมีเอกลักษณ์เฉพาะตั๋ว ทั้งสำเนียงก๋านอู้ ก๋านขับฮ้อง ก๋านฟ้อน ก๋านรำ ล้วนแล้วเป๋นสิ่งตี้แสดงเถิงความเจริญงอกงามของศิลปะ จารีต ประเพณี รวมเถิงก๋านดำรงชีวิตแบบเกษตรกร ก๋านนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และวิญญาณของบรรพบุรุษ ความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา อันเป๋นเอกลักษณ์ เป๋นแบบแผนในสังคม โดยสัมผัสได้จากวิถีชีวิต ตี้ถูกเก็บสะสมจากรุ่นนึ่งสู่แหมรุ่นนึ่ง พัฒนาและถ่ายทอดสู่คนรุ่นหลัง สืบตั้งแต่อดีตกาลมาจ๋นเถิงปัจจุบัน
ปีระกาเดือน 7 วันจันทร์ ดวงตะวันเชิญสนธยา คนที่เคยชอบกันมา มาอำลาร้างกันไปได้ สายธารผ่านภูผา น้ำตาไหลนองไป วันเวลารักษาในใจ ลืมกันไปไม่เคืองไม่โกรธ แล้วมาวันนี้มาเจอเธอ พบเธอวันนี้ประหลาดใจ ลมใดมันพัดกลับมาอย่างนี้ สายลมทางใต้คงหอบมา พัดมาทางเหนือเมื่อต้นปี ยินดีได้พบดีใจที่มาหา โลโลโล ไอ้บ่าวจาวดอย มายืนท่าก้อย ใจ๋กึ๊ดเติงหาใผ มาจูประตูบ้าน มาถามกั๋นว่าจะว่าจะใด เออ นอก นอกปี้จาย จะก้อยก็คุยใคร ยินดีได้พบดีใจที่มาเฮือน ซอบรรเลงเพลงสุดมันฟู เสียงบรรเลงเพลงย้อยชยา มีคนเลงเพลงอ่อมโมมา เป็นเวลารักการไม่เปลี่ยน น้ำเย็นใส่ดอกไม้ น้ำใจไม่แช่เทียม ใจเย็นเดินเล่นบนเรือน เดือนพักใจไปก่อน หัวใจเรานั้นมันผูกพัน เถาวัลย์พันไม้และกาบบัว ลางวันถ้าร้อนค่ำคืนก็หาย ฉันยังเป็นเหมือนเมื่อก่อนเป็น ที่เธอเคยเห็นและกลับกลาย ยินดีได้พบดีใจที่มาเฮือน ยินดี คนดีศรีสารภี สำนึกดี คุณธรรมดี มีระเบียบวินัย ใฝ่จิตสาธารณะ รักดี รักการเรียนรู้ มุ่งสู่รักสถาบัน ผูกพันรักความเป็นไทย อยู่ดี สุขภาพกายใจดี อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข อบายมุขต้องห่างไกล ขึ้นมือพร้อม พร้อม สาม สี่ อึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พร้อม มีแอว โรงเรียนสรรสร้างคนดี มีความรู้ สู่สังคมไทย สังคมโลก มาร์ชสารภี บทเพลงอันเป็นที่รักของพวกเราชาวโรงเรียนสารภีพิทยาคม หนึ่ง สอง สาม สารภีพิทยาคม น่าชื่นชมความงามสง่า สถาบันคู่ค่าและวิชาอันเกรียงไกร สร้างสรรค์เยาวชนให้เป็นคนยิ่งใหญ่ กล้าแกร่งทุกดวงใจ งามวิไลในคุณธรรม สามัคคีและอดทน ศิษย์ทุกคนล้วนจดจำ ปัญญาน้อมนำ งามเลิศล้ำ หอมอำไพ หมวกขาวของเราดูเด่น เทิดไว้เป็นศรีรวมน้ำใจ เทิดศักดิ์ศรีเยาวชนไทย ให้กว้างไกลทั่วแคว้นล้านนา สารภีพิทยาคม น่าชื่นชมความงามสง่า สถาบันคู่ค่าและวิชาอันเกรียงไกร สร้างสรรค์เยาวชนให้เป็นคนยิ่งใหญ่ กล้าแกร่งทุกดวงใจ งามวิไลในคุณธรรม สามัคคีและอดทน ศิษย์ทุกคนล้วนจดจำ ปัญญาน้อมนำ งามเลิศล้ำ หอมอำไพ หมวกขาวของเราดูเด่น เทิดไว้เป็นศรีรวมน้ำใจ เทิดศักดิ์ศรีเยาวชนไทย ให้กว้างไกลทั่วแคว้นล้านนา
วันเวลาล่วงเลยจากรุ่นสู่รุ่น วัฒนธรรมของล้านนาได้ถูกทำลายและเลือนหายไปอย่างจ๊าๆ ต๋ามกาลเวลา อันเนื่องมาจากวัฒนธรรมตะวันตก ตี้เข้ามามีบทบาทในก๋านดำรงชีวิตของคนล้านนา ประกอบกับลูกหลานจาวล้านนาได้ปฏิเสธวัฒนธรรมล้านนา มัวหลงใหล ลุ่มหลงกับวัฒนธรรมจากชาติตะวันตก ปล่อยหื้อกระแสโลกาภิวัตน์แทรกซึมและขจัดความเป๋นท้องถิ่นของล้านนา ตี้บ่มเพาะสั่งสมจากอดีตกาล หื้อเลือนหายไปจ๋นหมดสิ้น นี่คงจะเป๋นจุดจบแห่งวิถีล้านนาแล้วอย่างนั้นหรือ
หรือกาลเวลาจะทำลายทุกสิ่ง ทำลายงานศิลป์ ทำลายวรรณกรรม ทำลายอารยะ ทำลายวัฒนธรรม ทำลายแก่นสารแห่งบรรพชน หรือนี่คือกลียุคที่ทุกๆ ผู้คนเหลวไหลลุ่มหลงในนวัตกรรม ดวงตาดวงจิตบอดมิดมืดดำ ใครจะคอยสืบสาน ใครจะคอยศึกษา ใครจะคอยฝึกฝน ใครจะคอยสงสัย ใครจะคอยสนับสนุนและคอยเป็นกำลังใจ
และในวันนี้ หมู่เฮาจาวคณะสีฟ้า ขอฮ่วมเป๋นส่วนนึ่งในก๋านอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของหมู่เฮาจาวล้านนา หื้อดำรงคงอยู่กู้เมืองล้านนาสืบต่อไป บ่ว่าจะเป๋นวิถีชีวิตและขนบธรรมเนียมเก่าแก่ต่างๆ สำเนียงก๋านอู้ ก๋านขับฮ้อง ก๋านฟ้อน ก๋านรำ หมู่เฮาจะอนุรักษ์สืบสานต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน
หมู่เฮา จาวคณะสีฟ้า ขอฮ่วมใจ๋กั๋นสืบสาน อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมล้านนา โดยเริ่มต้นจากก๋านอนุรักษ์และสืบสานศิลปะของหมู่เฮาจาวอำเภอสารภี หื้อคงอยู่เป๋นตี้ฮู้จักแก่คนทั่วไป ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดังคำขวัญตี้ว่า ต้นยางใหญ่ ลำไยหวาน เมืองโบราณ เวียงกุมกาม พระนอน บวรงาม เชิดชูนาม สารภี
เมืองนี้มีมนต์ ช่างดลหัวจิตหัวใจ จากลาเหินห่างครั้งใด อยากกลับไปทุกวินาที เสน่ห์มาใจ อยากกลับไปแต่สารภี พระนอนวัดลาเก็บที แสนสุขฤดีช่างมีมนต์ขลัง วัดวาอาร ม เวียงกุมกามพิรารมย์ โบราณสถานได้ชม ต่างรื่นรมย์นครความหลัง พระญามังรายสร้างเมืองไว้ลือไกลโด่งดัง หลักฐานโบราณความหลัง ก็อยู่ยังคู่เมืองล้านนา จดหมายเหตุว่าเขตแดนสารภี ต้นยางสูงใหญ่ที่นี่ เคยเป็นที่พักพระชายา เจ้าเมืองคนใด เมื่อได้เสด็จผ่านมา จะต้องพักพระกายา ต้นยางนาให้ความร่มเย็น เมืองนี้มีมนต์ ผู้คนก็มีน้ำใจ พูดจาอัธยาศัย หวานดั่งลำไยผูกใจอ่อนเอ็น พักกายพักใจ ไม่จากไปโดยไม่จำเป็น สุขกายสุขใจเห็นเห็น ทุ่งร่มเย็นร่มสารภี จดหมายเหตุว่าเขตแดนสารภี ต้นยางสูงใหญ่ที่มี เคยเป็นที่พักพระชายา เจ้าเมืองคนใด เมื่อได้เสด็จผ่านมา จะต้องพักพระกายา ต้นยางนาให้ความร่มเย็น เมืองนี้มีมนต์ ผู้คนก็มีน้ำใจ พูดจาอัธยาศัย หวานดั่งลำไยผูกใจอ่ อนเอ็น พักกายพักใจ ไม่จากไปโดยไม่จำเป็น สุขกายสุขใจเห็นเห็น ทุ่งร่มเย็นร่มสารภี